สาม นาทีกับ Smart SME แบ่งปันเรื่องราวดีๆที่ SME ต้องรู้ครับ Nitori ครับร้านเฟอร์นิเจอร์และของใช้ในบ้านจากประเทศญี่ปุ่น ที่สะท้อนถึงหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจนั่นก็คือพลังแห่งความเข้าใจครับจนครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยเป็นผู้ที่ล้มแบรนด์ระดับโลกชื่อดังจากสวีเดนอย่าง IKEA มาแล้วด้วยนะครับเขาก่อตั้งขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบ ครับโดยอากิโอะ Nitori ครับโดยเริ่มจากการเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์เล็กๆแล้วก็ได้เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งครับมีถึง หนึ่งพันสี่สิบสี่ สาขาทั้งในญี่ปุ่นและก็ทั่วโลกครับอากิโอะครับเขามองบอกว่าสินค้าเฟอร์นิเจอร์นั้นเนี่ยมีราคาแพงครับเขาจึงตั้งใจจะทำสินค้าทุกชิ้นให้อยู่ในราคาที่คนทั่วไปเอื้อมถึง และก็เน้นฟังก์ชันการใช้งานที่ใช้ได้จริง และที่ขาดไม่ได้คือคุณภาพครับตามปรัชญาของแบรนด์นะครับที่เขาอยากจะส่งต่อความเป็นอยู่ที่ดีให้กับคนทั่วโลกครับและทำให้คนนั้นสนุกกับการแต่งบ้านในราคาที่เป็นมิตรด้วยแนวคิดแบบนี้ครับทำให้ Nitori ครับศึกษาวิจัยพฤติกรรมของผู้บริโภค และก็ผู้ที่ใช้งานจริงครับเพื่อแก้ไขปัญหา และทำให้ผู้ใช้งานมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้ครับบริษัทเนี่ยยังเข้าไปทำงานกับซัพพลายเออร์ทุกๆเจ้าครับเพื่อควบคุมการผลิตอย่างใกล้ชิด เพื่อรักษาคุณภาพของสินค้าให้มีความประณีต และก็มีคุณภาพสูงอยู่ตลอดเวลาครับเปิดธุรกิจมาได้ เจ็ด ปีครับอีเกียก็เดินทางเข้าสู่ตลาดญี่ปุ่นครั้งแรกในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับการแข่งขันระหว่าง Nitori กับอีเกียเนี่ยในตลาดญี่ปุ่นตอนนั้นเนี่ยดุเดือดมากๆนะฮะทั้งสองแบรนด์นี้ก็ต่างพยายามที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ และก็บริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะและในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็ต้องถอนตัวจากตลาดญี่ปุ่นไปในที่สุดครับเรามาดูปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ร้าน Nitori สามารถเอาชนะการเข้ามาของอีเกียในประเทศญี่ปุ่นได้กัน Nitori เนี่ยเขามุ่งเน้นในการทำความเข้าใจ และก็ความต้องการและรสนิยมของลูกค้าชาวญี่ปุ่นอย่างลึกซึ้งนะฮะเขาพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดญี่ปุ่นครับอย่างชุดเครื่องนอนที่เหมาะสมกับสภาพอากาศของญี่ปุ่นนะครับหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ขนาดเล็กครับที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันรวมถึงการออกแบบที่เรียบง่ายครับแต่ว่าใช้งานได้จริง ต่อมาคือเรื่องของราคาที่แข่งขันได้มากกว่าอีเกียครับราคาของเฟอร์นิเจอร์ Nitori นั้นนะณเวลานั้นนะฮะมีราคาที่ต่ำกว่าอีเกียอย่างเห็นได้ชัด อย่างเช่นโซฟาครับของ Nitori เนี่ยอาจจะมีราคาถูกกว่าโซฟาที่คล้ายๆกันของอีเกียถึง สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับและปัจจัยต่อมาครับบ้านในญี่ปุ่นครับมักจะมีขนาดเล็กครับ Nitori เขาได้สร้างเฟอร์นิเจอร์ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด แล้วก็สามารถใช้งานได้หลากหลายทำให้เหมาะกับบ้านขนาดเล็ก แล้วก็มีพื้นที่จำกัดในประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับตัวอย่างครับเช่นเตียงนอนแบบพับได้โต๊ะที่สามารถปรับขนาดได้นะครับหรือว่าโซฟาขนาดเล็ก Nitori เนี่ยเขามีบริการจัดส่งแล้วก็ติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ที่สะดวกเขามีรถบรรทุกขนาดเล็กครับที่สามารถเข้าไปถึงซอกซอยแคบๆในประเทศญี่ปุ่นได้นะครับแล้วก็ยังมีทีมงานที่เชี่ยวชาญ สามารถติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพครับซึ่งแตกต่างจากอีเกียอย่างมากนะครับที่ลูกค้านั้นจะต้องซื้อแล้วก็นำกลับบ้าน และก็ไปประกอบด้วยตัวเอง สุดท้ายคือบริบททางสังคมและวัฒนธรรมที่เรียบง่าย คือรสนิยมพื้นฐานของชาวญี่ปุ่นเลยนะครับ Nitori เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ที่มีการออกแบบที่เรียบง่าย แต่ใช้งานได้ดี การเข้ามาของอีเกียในครั้งนั้นนะถือว่าเป็นแรงกระตุ้นสำคัญให้กับ Nitori ในการพัฒนาและก็ปรับปรุงธุรกิจของตนเองนะครับถึงแม้ว่าอีเกียครับจะกลับเข้ามาทำตลาดอีกครั้งในประเทศญี่ปุ่นในปีพศ สองพัน พันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับ แต่ว่า Nitori ในขณะนั้นน่ะก็เติบโตและก็แข็งแรงขึ้นมากแล้ว สรุปนะฮะเรื่องราวของ Nitori นั้นเป็นแรงบันดาลใจทำให้เห็นนะฮะว่าการทำธุรกิจเนี่ยไม่ได้มีแค่การสร้างผลกำไรเพียงอย่างเดียว แต่คือการสร้างคุณค่าและสร้างความสุขให้กับผู้คนนะครับ หากเราเข้าใจความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง มุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์และก็บริการของเราให้ดีที่สุด เราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเช่นกันครับ